คู่นี้โจเจริญครับไผ่สีทอง
เอาฐานนุ่นคือโจเจริญนะครับ
แล้วกับผู้สุดท้ายเตรียมบอกคำนะครับ
ไผ่สีทองเข้ามาแล้ว ไผ่สีทอง นะครับ เอาต้องรุ่นนะครับ
อีกแล้วไว้
ให้ความสนใจมากๆ
สี่ร้อยมาแต่พื้นรถ
ไผ่สีทองนะ มันนี้หางามมากๆนะครับ <laughs>
ดึงไฟซอยก็แน่
แล้วแต่หมานนะมันนี้นะสูตรเต็มร้อยนะครับ
ดึงไฟแน่น
เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ไผ่สีทองนะ เอฟ ซี เยอะนะครับท่านี้ก็แมนนะครับ เอามาซอยรุ่นซอยเชียร์นะครับ เอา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  ไปลูกไปไปลูกไปเบาเบาเบา
เอาของโจเจริญกับของไผ่สีทอง
เอาดึกไปดึกไป
ครับพี่น้องนะครับผมสิให้เล่นโจเจริญก่อนเด้อ เล่นโจเจริญก่อนนะครับไผ่สีทอง อ่าปล่อยไปบังต่อไปนะขอให้ท่านห้ามโจเจริญก่อน
ไผ่สีทองนะครับ ไอ้หำเถ่าเด้อ เอานี่ เอฟ ซี เขานะครับ เป่าเป่า แน่นอน
หางกลมนิดๆ ปากขาวบางๆเช็คเบิ่งน้ำเด้อ แล้วก็ย่างขึ้นไปเบิ่งน้ำบ่แดงน้ำ ครับ หลุดลอด ออกมาช่องน้ำเงิน เกินโต จากช่องน้ำเงินเขาขาวบางๆ ให้ความสนใจนะครับ สามร้อยผ่านไป
ที่รี่เลย
อ่ะเดียว
มันหมานนะไผ่สีทอง
ไปเขาไปเขา กับดัง หำเท่าเรียบร้อยปะละ อ่านี่เพิ่นนี่เพิ่นเรียบร้อยละหรือก่อนสองบ่ยัง ครับก่อนที่สองนะครับก่อนที่สอง โอ้ยแต่จังมันเก่ง เงินกระหลาย อ่ะ เรียบร้อย เสียโลเอสก็เรียบร้อย ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำคะแนนได้หลาย ไผ่สีทอง อองลองได้น้อง อองลองได้น้อง นะ โอ้ภูเขาไฟสามร้อยหกสิบ อยากอันใดอ้ายก็ซื้อให้กิน นะ แป้งปันใดก็ซื้อให้น้องให้นุ่งกินให้พ่อแดกินขอที่มึงจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป โอ้ยมาล่มไปยังสั่นเนาะ หำเท่าเอ้ย
เอาเบาสูเอาเบาสู
อ่ะเบิ่งกัน คน
เอาเบามาสูนะ
โอ้ดังจนจนมันเติดขึ้นบน
เอาอีละ มันมาในพ่อเนี่ยนะ
เอ้ย ครับ
เอาเบามาสู
พอไงเดี๋ยวเดี๋ยวพอท่านเห็นเด้อเนื่องจากควันมันกบอยู่
เอาเบามาสู่ ไผ่สีทองนะ
คน
กองเชียร์เยอะมากๆนะครับ
แต่ย้อนเพิ่นเฮดอกมันละตื่นขึ้นฟ้าคน
มีรอยหยักเป็นรูปหัวใจ
วางหางเสียงดังเอ๊ะ
อ่าเบรกจึกติดจ้ะ เปิดหัวเรียบร้อย
ตัวใหญ่นะสมาชิกนะ
อ่าเอาเบาอย่างเดียวนะครับรุ่นเบาอย่างเดียวนะครับ
หางดี กลับเบิ่งไปเรื่อยๆท่าน หนึ่งนาทีผ่านไป นะเจเดเบิกฟ้าเข้ามาเสี้ยนเหยียดเมฆเข้ามา ครับนี่สามหมื่นหกท่านเจเดเบิกฟ้านี่ไม่เงินเลยนะฐานสามหมื่นหก
เอาต้องรุ่นนะครับต้องรุ่นนะครับ ต้องรุ่น เอารุ่นนะครับรุ่น
อ่ะไป
ความสนใจนะครับให้ความสนใจนะครับกับไผ่สีทอง
เด็กสาง มีเงินสามหมื่นหก
ครับพี่น้อง รุ่นน้ำกันนะครับ
สองร้อยผ่านไป รุ่นเกิดเด้อรุ่นเกิดเด้อ
ห้าสิบแล้วมาทั้งในแตะพร้อม ครับ เออห้าสิบมาทั้งในแตะไปเลยนะครับ เบาดี อย่างทำเวลาอยู่ไรรักษา ตามลงมา เติม สามร้อยหกสิบ
เจ้านะครับเจ้าสามร้อยหกสิบ ขอบคุณพ่อแดนะครับ